สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกนี้เลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็ จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับให้ทุกคนเลือกใช้ได้เลยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่นะครับ TikTok นะครับ เพิ่มคนแชร์นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีหลากหลายบริการนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นตัวแรกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แชร์คลิปวิดีโอ TikTok สูงสุดนะครับ 10M นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4314 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มคนแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็คนแชร์ก็มีอยู่ 128 คนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ10 คนแชร์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสัก 100 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้ก็คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อต่อเลยดีกว่านะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่า ใช้งานยังไงหรือทำยังไงบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ใช้ในโทรศัพท์นะครับ อยากดาวน์โหลดแอปนี้มาใช้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็มาดาวน์โหลดตรงแอปพลิเคชันด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลือกใช้กันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกที่ดวงตานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ ส่งต่อให้เพื่อนอีก หลายๆคนได้เลยนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงขวานี้นะครับ ก็จะมีติดต่อผ่านทางตัวและก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนแชร์ขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นไวมากๆเลยนะครับ ตอนแรกก็มีอยู่ 100 กว่าคนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 295 คนนะครับ ก็ขึ้นไวนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขึ้นไวทันใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ